คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะแกะนะคะ แกะพัสดุที่เขา ห่อมาแบบนี้เนาะรักจังก็ลืมว่ามันเป็นอะไรนะลืมเหมือนกันแต่ว่าชำระเงินปลายทางนะคะ โอนเงินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะเพื่อเป็นหลักฐานเนี่ยเขาก็บอกเลยนะคะว่าให้ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้นะคะ เป็นหลักฐานเพื่อ เป็นการว่าถ้าสินค้าไม่ตรงปก หรือว่าสินค้าชำรุดเสียหาย ทางบริษัทก็จะยินดีที่จะรับผิดชอบในจุดนั้นเนาะแต่ถ้าคุณไม่อัดคลิปวิดีโอเอาไว้ เขาจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะคะรักจังเองก็เคยพลาดแล้วนะคะ ที่ว่าไม่เคยถ่ายไว้เราไว้ใจไง เราไว้ใจคิดว่าสินค้าคงตรงปกนู่นนี่นั่น ก็บ่อยครั้งอะที่ไม่ค่อยได้อัดแต่ครั้งนี้นะคะ จะลองอัดดูนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พร้อมๆเลยนะคะ มาดูว่าข้างในเป็นอะไรเอ่ยรักจังสั่งอะไรนะ ตัวเองก็สั่งหลายอย่างก็ลืมเหมือนกันอ่ะลองมาแกะดูสิคะทุกคนคืออะไรเนาะว้าว นี่เจอแล้วค่ะทุกคนเป็นอะไรนะ เป็นชุดแสกแน่นอนเลยเป็นชุดแสก มัดย้อมแน่นอนเลยรักจังจะชอบนี่ใช่ใช่ทุกคน นี่ออกมาแล้วค่ะทุกคนมาดูนะคะ มี2ชุดนะคะ ว้าวเขาแถมอันนี้มาแน่นอนเลยเนี่ยค่ะ เป็นของแถมค่ะทุกคนนี่เขาเขียนเอาไว้ว่าเป็นของ แถมพิเศษจากร้านขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าทางร้านนะคะ ได้รับสินค้าแล้วอย่าลืมแวะมารีวิวด้วยนะคะเขาบอกให้รีวิวด้วย อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวทางร้านไปในตัวเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นชุดแสกที่เป็น มัดย้อมค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ จะเป็นหน้าตาอันนี้เป็นชุดสั้นนะคะ นี่ <laughs> ราคาย่อมเยาคือเป็นอะไรที่คือชอบใส่เนาะทุกคนมันจะเป็นอะไรที่แบบใส่นอนก็ได้ใส่อยู่บ้านก็ได้นี่ค่ะรักจังก็จะสั่งเป็นชุดสั้นนะคะ เพราะว่าชุดยาวยาวเกินไปสำหรับรักจังนี่ค่ะ ก็ตรงปกนะคะ ทุกคนเป็นสีสันที่รักจังสั่งนี่ลองดูอีกชุดหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะลองดูอีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งมี2ชุดค่ะที่รักจังสั่งมาเนาะ เขาก็จะมี วิธีการซักนี่แนะนำวิธีการซักด้วยนะคะ เดี๋ยวรักจังจะลองอ่านดูเนาะว่าวิธีการถนอมผ้าโดยการซักเนี่ยทำยังไงนะคะ อันนี้มาโชว์ชุดที่2ค่ะทุกคนชุดที่2นี่ค่ะนี่เป็นสีดำลายดำตัวนี้จะยาวกว่าอ๋อเป็นชุดยาวแสดงว่ารักจังสั่งมา2ชุดสั่งแล้วก็ลืมทุกคนค่ะ นี่เป็นชุดยาวนะคะ สีดำเป็นลายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรักจังจะใส่โชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็สินค้าตรงปกเนาะก็เป็นเขาเรียกว่าสบายใจแล้วแหละเราก็ได้เปิดตั้งแต่ครั้งเปิดตั้งแต่การแกะพัสดุเลยนะคะ แล้วก็ได้เห็นสินค้านะคะ แล้วก็ได้เห็นของแถมด้วยเป็นอะไรที่ gift shop น่ารักนะคะ เป็นเข้ากับเทศกาลพอดีเลยค่ะทุกคนค่ะ2024 จริงๆรักจังก็ซื้ออยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อ 2024 ทุกคนดูสิ สวยไหมสวยคะสวยไหมคะ น่ารักจังเลยได้ชุดแล้วก็ได้ของแถมมาด้วยนะคะ ทุกคนอันนี้ยังโชว์ของเขาไว้ยังไม่ได้แกะออกนะ นี่ทุกคนเนี่ย <laughs> ได้สองสีก็เป็นสีที่เนี่ยค่ะใส่ได้บ่อยๆเนาะสีดำสีอะไรอย่างนี้แล้วก็สีแบบนี้ ถ้าเกิดโอเคแล้วก็จะสั่งเขาต่อจริงๆ สั่งเข้าไปแล้ว2ชุดนะคะร้านนี้เคยอุดหนุนแล้วนะคะ ตรงปกนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่มีของแถมมาให้ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ